คุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้า อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ สวยสมบูรณ์ นะครับ สวยเลยอีกหนึ่งตัวนะครับคาวาซากิ ที จี สองแปด คาวาซากิ ที จี สองแปด ตัวนี้ แปะมารุยาม่ามานะครับคือ เล่าให้ฟังอย่างนี้ มารุยาม่าเนี่ยไปซื้อตัวคาวาซากิเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับแปะสติกเกอร์ นะครับกกหางใช้เป็นสไตล์มารุยาม่าเป็นสันสองชั้น นะครับแฮนด์เป็นของมารุยาม่าเลยเห็นไหมคันเร่งเดิมค้างหางสวยหัวเกียร์เดิมๆด้วยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณห้ากิโลนะเป็นเบนซินสองจังหวะยี่สิบแปดซีซีนะครับ เดี๋ยวพี่ลองดูนะว่าทำไมมันวีดอ่าลองสตาร์ทดูสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะ เปิดขึ้นก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูมันวีดน่าดูเลยนะ ตัดหญ้าให้วัวตัดคะนานี่มันมากเลย ดับเครื่องดึงใหม่ครับ ดับเครื่องดึงใหม่ นะครับเครื่องมันแน่นไหม นี่ใสๆเลยใครที่มองหาเครื่องที่แบบแห้งๆใสๆจัดได้เลยยี่สิบแปดซีซีนะครับ ประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันของแถมมีใบมีดใหม่สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ราคาเอา สามพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับ สามพันเก้าร้อย รวมส่ง กรณีเก็บปลายทางเพิ่มสองร้อยบาททันทีนะครับ อ่าสายบู๊สายบู๊ สายบู๊นี่นะครับเดิมๆญี่ปุ่นเลยอ่ะกรณีใครอยากเปลี่ยน มือเร่ง นะครับถ้าไม่ถนัดก็ สั่งได้เพิ่มตังเอานะครับจะเอาคันเร่งแบบไหนได้หมด โอเคครับสวัสดีครับ